น้ำเรื่องขนม
อ้าวลูกอันเนี้ยไปภาคด้วย ไปเลยพี่มอสได้ปลาแล้ว
พี่มอสได้ปลาเลี้ยว
หนึ่งแต้มครับ สวยๆครับ โอเคครับไปติดตามชมงานต่อไปครับ ไปเป็นเพชร แต้มที่สอง
แต้มที่สองนะครับของวันนี้นะครับผม ไม่เห็นตอนถ่ายนะครับผมเห็นตอนช็อตกิน นี่นะครับต้องเพลงแต้มที่หนึ่งอยู่ไหนลูก แต้มที่หนึ่งไปเก็บครับไปปลาหาหากันต่อไปนะครับกับแก้มวันนี้ แจ๋ว
เดี๋ยว โอ้มีอีก มีอีกตรงฮะ
<laughs> เดี๋ยวเวฟ เหรอ ปลาหมอหรือหรือปลาช่อนวิ่งหนี
เพลงอย่าเกียร์นะถอยหลังออกไป อ่าครับนะวันนี้ คนละแต้มกับน้องเพลงครับ
<laughs> เป็นไม่ได้เหรอครับ <laughs> เป็นไม่ได้นะครับผมวงการมายา
เป็นไปได้ครับ
<laughs> เอาปะวันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้เกือบหกแล้ว
จะหกโมงแล้วครับผมปากลับบ้านกันดีกว่าปิดร้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเด็กตกปลาปัญญาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับ
ครับผ ม บ๊ายบาย